นะฮะกลับเข้ามาในช่วงนี้กับ Pop Issue นะครับผู้ชมครับที่เราสัญญากันไว้น้องวีนะครับกับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับนั่นก็คือนางสาวไทยและรองทั้งสี่นะครับกับเวทีแห่งศักดิ์ศรีสตรีไทยนะครับแปดสิบ
ใช่ครับผม ครับ
กว่าปีนะในการประกวดนางสาวไทยถือว่าเป็นเวทีแห่งคุณภาพใช่แล้วนะครับแล้วก็นางสาวไทยแต่ละคนแต่ละปีเนี่ยถือว่ามีความเพียบพร้อมนะฮะแล้วก็เหมาะสมกับตำแหน่งเป็นอย่างมาก
เวทีที่ยาวนาน อืม ครับผม ใช่แล้วครับ
และในปีนี้เองนะฮะถือว่าทั้งห้าท่านนะฮะก็เพียบพร้อมไปด้วยทั้งเรื่องของความรู้คุณวุฒิวัยวุฒินะฮะนะฮะที่จะดำรงตำแหน่งนางสาวไทยแล้วก็รองทั้งสี่ด้วยนะครับเธออยู่กับเราแล้วตรงนี้นะฮะต้อนรับนางสาวไทยและรองทั้งสี่ด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถูกต้อง ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับนี่นะฮะสวยกันหมดเลยครับผมนะฮะ
เป็นไงฮะ งามไหมครับ งามมากนะฮะก็ถือว่าขอแสดงความยินดีนะฮะกับทั้งห้าท่านด้วยนะครับที่ได้รับตำแหน่งมากันหมาดๆเลยทีเดียวนะครับแนะนำตัวกันอีกนิดนึงดีกว่าว่าใครเป็นใครแล้วก็เรียนที่ไหนด้วย
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ อี้ค่ะ วิลาสินี จาวุทุวงศ์ นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่ง คณะวิทยาลัยนวัตกรรม การจัดการมรดกวัฒนธรรม และอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
นี
นี่นะฮะกับนางสาวไทยในปีนี้ครับ
่ ครับผมมาดูอันดับสองกันบ้างครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟต์ค่ะ นางสาวพิมพ์ชนกจิตชูค่ะ รองนางสาวไทยอันดับหนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ คณะศิลปศาสตร์บริหารธุรกิจภาษาอังกฤษค่ะ
โอ้โหนะฮะไม่ธรรมดา
ครับผมนี่แสดงว่า Speak English Food Fit for Five ได้แน่นอน
ครับ ครับผมนะครับ
ครับผม
เชิญครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ ลี่สวรักษ์ชัยสิริธัญญา รองอันดับสอง นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยหอการค้า คณะมนุษยศาสตร์ สาขาวิชาภาษาจีนค่ะ
นี
อืมมีภาษาจีนด้วยนะครับ
่ ภาษาอังกฤษมีแล้วทีนี้ภาษาจีน
ครับผมนะฮะ
นะฮะ มาครับอันดับสี่ครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ออนค่ะ พัชรวรรณ หุตะเสรณีค่ะ รองนางสาวไทยอันดับที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาในระดับชั้นปีที่ ห้า ค่ะ สถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
นี่อ๋อแสดงว่าต้องมีความรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมโอ้นี่จะครบแล้วทุกด้านสุดท้ายครับผม
อืมนะฮะ อืม ครับผม ฮะ
สวัสดีค่ะ พิมพ์อาทิมาเนตรทิพย์ค่ะ รองนางสาวไทยอันดับ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จบการศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมวัสดุ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
นะครับนี่ถือว่าแค่เรื่องของความรู้นะฮะทั้งห้าคนนี่พกพามากันเต็มที่เต็มเอียดเลยน้องวีนะครับ
ครับผม อย่างที่พี่บอกเลยไงว่าไม่ได้สวยเฉพาะหน้าตาแต่มีความรู้เป็นอาวุธด้วย
ถูกต้อง ใช่แล้วนะครับมาพูดคุยกับทั้งห้าท่านดีกว่านางสาวไทยในปีนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นปีที่พิเศษด้วยนะครับกับการได้รับนอกจากตำแหน่งแล้วเรื่องของคทาเกียรติยศด้วย
อ่า ครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ก็คือจะเป็นปีที่ครบรอบ แปดสิบ ปีนางสาวไทยนะคะ
อือหือ
ก็คือทุก สิบ ปีเนี่ยเราจะได้ วชิรคทา
อืม
ใช่เพื่อเป็นเกียรติแก่นางสาวไทย
อืม
อ
คนนั้นนะคะ
ทุกื
ม
และ
สิบปีเหรอ
ใช่
อืม
สิบป
ค่ะ
เฉพาะปีที่เลขลงท้ายด้วยศูนย์เงี้ยเหรอ
ี
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหพิเศษจริงๆนะครับ
อืมนะครับพิเศษสุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่และปีนี้ความพิเศษก็คือเราจะเพิ่มมาอีกสองตำแหน่งค่ะก็คือรองอันดับสามแล้วก็รองอันดับสี่ค่ะ
อืม อืม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็รองอันดับหนึ่งแล้วก็รองอันดับสองเนี่ยจะมีมงกุฎ
มีมงกุฎด้วย
ใช่ค่ะ
อื
อืม นะฮะ
มเป็นไงล่ะ
พิเศษจริงๆ นะ
เออ
พลาดนะเมื่อก่อนนี้พลาด
เหรอฮะเวทีนี้นางสาวไทย
ฮะ อ้าวเหรอ
ขอย้ำว่านางสาวไทยนะฮะอดีตนายไทยอะไรเงี้ยไม่ได้
นางสาวไทย อ๋อ ไม่ได้นะครับนะฮะ
นะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มาถึง เอ่อ เราพูดถึงการตัดสินรอบชิงชนะเลิศกันบ้างดีกว่านะก่อนที่จะ
อืม
เอ่อ ย้อนกลับไปถึงเรื่องของการเก็บตัวนะฮะการเตรียมตัวอะไรกัน
เต็มตัวในช่วงนี้ อืม
ห้า คนสุดท้ายที่เรียกได้ว่าฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆเข้ามานะฮะ กว่าที่จะได้รับตำแหน่งกันเป็นยังไงบ้างอืม
จากกี่คนอ่ะขอโทษที
จากสามร้อย
ช่วยกันคุยก็ได้นะ
สองร้อยกว่าคน
สามสอง
สองร้อย
สองร้อยสามร้อยกว่าคน
ร้อยกว่าคนค่ะ
อืม
สามร้อยกว่าคน
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
อืมนะฮะ
โอ้โห
คัดเหลือยี่สิบสี่ คนค่ะ
เหลือยี่สิบสี่แล้ว
เหลือยี่สิบสี่คน
เก็บตัวค่ะใช่
ก็เก็บตัวกัน
ใช่ค่ะ
สองโหลแล้วสองโหลมาเก็บตัว
อืม ครับผม
ผมพูดซะดูง่ายเลยทีเดียว
นะฮะแล้วก็เหลือ ห้า คนสุดท้าย
เหลือห้าคนสุดท้ายเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อืม นะครับ
เนาะอืม
ครั้งแรกนะฮะที่ประกาศมา ห้า คนสุดท้ายเป็นไงบ้างสำหรับเรา
ก็เหนือความคาดหมายค่ะ
อืม
ใช่เพราะว่าเราดีใจตั้งแต่ตอนเข้าสิบคน
อืม
อืม
พอเข้าห้าคนก็เหนือความคาดหมายแล้วก็ดีใจ
อือฮึ
ตื่นเต้น
ใช่ค่ะแล้วก็คือกลายเป็นว่าพอยินห้าคนปุ๊บต่อจาก
ตื่นเต้น
อาๆ
นี้ใครจะได้ที่ตำแหน่งอะไรก็คือที่สุดของชีวิต
อะฮะ
มันก็
แล้วค่ะ
นี่
ดีใจ
ใช่
อืมนะฮะ
มากๆแล้ว
เออ
แต่ละท่านเองนี่ครั้งแรกกับการประกวดนางสาวไทยไหมครับ สำหรับเวทีนี้
ก็ครั้งแรก
ครั้งแรก
สำหรับลี่กับออนครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองค่ะ
อันนี้ครั้งที่สองมาปีไหนเอ่ย
อืม
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วค่ะ
อ๋อมาปีที่แล้วทั้งคู่เลย
ค่ะ
นะฮะ ก็ถือว่า
พี่เอ๋
ฮะ
ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ครั้งแรกเหมือนกันอ๋อ
ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะ
โอเค
ที่ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆเข้ามาได้นะฮะ
เนอะบางทีบางคนเนี่ยมาแค่ปีเดียวพอผิดหวังกลับไปเนี่ยก็ถอดซะแล้วถอดใจซะละนะฮะแต่นี่สิกลับไปแล้วก็เหมือนว่าไปเสริมสร้างไปพัฒนาอะไรบางอย่างออกมานะแล้วกลับมาก็ได้รับรางวัลแบบนี้
อืม ท้อ อืม ครับผม ใช่ อืม ถูกต้องนะครับ มองเวทีนางสาวไทยเป็นยังไงกันบ้างฮะ สำหรับทั้งห้าท่าน ช่วยกันก็ได้นะครับ
ก็เป็นเวทีแรกของประเทศไทยเนาะ
อือฮึ
ครับ
ใช่ค่ะเป็น
ใช่เหมือนเป็น
ใช่
เวทีที่ศักดิ์สิทธิ์
ตำนาน
ค่ะ
จะมองว่าเป็นเวทีอันทรงเกียรติอะค่ะ
อืม
อย่างแรกเลยคือมงกุฎเป็นมงกุฎเดียวในโลกเลยนะคะ
ใช่
อืม
ที่มีตราพระมหา
ค่ะ
ชาพระมหา
กษัตริย์บน
ตรง
กษัตริย์
มงกุฎ
กลาง
อื
อะค่ะ
ค่ะ
อ๋อเออจริงด้วย
ม นะ ลองสังเกตดูลองสังเกต
ใช่ค่ะตามวชิโร
ใช่ใช่
ดู
ค่ะ
ใช่ใช่
นะฮะอืม
ใช่ค่ะ
นะฮะเดียวเลยจริง
ๆนะครับแล้วก็ถือว่าทั้งห้าท่านอยู่บนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้นะฮะ
ใช่
ครั้งแรกเลย เอ่อ ช่วงเวลาที่จะประกาศผล เอาสองคนนี้ก่อนดีกว่าว่า สองคนสุดท้ายนะฮะ
อ๋อคือจะเหลืออยู่สองคนใช่ไหม
เหลือสองคน
ใช่ค่ะ
นะสุดท้าย
เหลือสองคนเฮ้ยยืนจับ
ใช่ยืน
ต้องปากเหวต้อง
มือกัน
ยืนจับมืออยู่
ปากเหว
ยืนจับมือกันอย่างนี้นะฮะ ก็ทั้งสองคนสุดท้าย จริงๆแล้วจะบอกว่าการตอบคำถามของ เอ่อ สองคนสุดท้ายนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะ
ครับ
ซึ่งทั้งคู่ก็มี มีปฏิภาณไหวพริบนะฮะที่สูสีกันมา
อ่าฮะ
สองคนสุดท้ายในช่วงเวลานั้นเป็นยังไงบ้างฮะ
ความรู้สึก
อืม
ณตอนนั้น
ก็ตื่นเต้นเนาะเหมือน่เวลามันหยุดอะค่ะใช่
ใช ใช่เวลาหยุด
เออ
สมองมันแบงค์ๆเหมือนมันไม่รู้ว่าใครจะได้แต่ถ้าเกิดว่าใครจะได้ก็ก็ก็ยินดีด้วยจริงๆเพราะว่า
อือฮึๆ
ใช่ค่ะ
อืม
มาถึงสองคนสุดท้ายก็แบบที่สุดแล้ว
นี่
อืม นะฮะ
ภูมิใจมากๆ
พอประกาศมาเป็นน้องอี้
ค่ะ
นี่รู้สึกไงบ้าง
วึบ ช่วงเวลาวึบ ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนภาพกลับมาใหม่
สิ่งแรกที่คิดเลย
สิ่งแรกที่คิดคือโบกมือยังไง
เออ
เออ
กลับมา back back to basic พี่กลับมาที่พื้นฐาน
เออ เพราะว่า ถูก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าวันนั้นเนี่ยมีโอกาสได้ดูการถ่ายทอดด้วยดูน้องอี้กับการโบกมือยัง
คือ
มันจะยังไง
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
เราไม่เคยซ้อมเลยคือไม่เคยซ้อม
เออเออ
เอ้ยจะ
แล้วเราก็จะแบบ
เลยค่ะ
ซ้อม
เออ
ใช่ก็แบบ
เร็วไปเร็วไป
เร็วไปแล้ว
เร็วไป
ช้ากว่านี้
มีคุยกันด้วย
ใช่มีคุยกัน
อ๋อเร็วไป
ใช่ค่ะ
เร็วไป
บอกยังไงดี
ใช่
โชว์ยังไง
แบบว่าช้ากว่านี้
เออ
อ๋อ ช้ากว่านี้ โอเค
ก็นี่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เออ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 
แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเดี๋ยวเราจะเอาภาพให้คุณผู้ชมดูนะถ้าเกิดน้องอี้โบกจะดูแบบดูดูเก่งๆแข็งๆนี่อย่างเงี้
เออเออเออ
ใช่เพราะไม่เคยซ้อมเลยค่ะก็แบบ
ยดู
จริงเหรอหรือหรือว่าเพราะ
อืม
คือเคยมีแบบมี
ว่าเรา
เคยซ้อม
คุณครูเคยบอกบ้าง
สอนอยู่
ก็คือเราซ้อมแค่นั้น
เออเออ
แต่คือพอพอเหตุการณ์จริง
เออเออ อืม
ลืมหมดเลยค่ะที่เรียนมากลายเป็นว่าเดินไปตรงไหนจะยิ้มยังไงจะบอกยังไง
เออ อืมอืมมันเป็นวินาที
เออเออ
ฉันลืมเลยจ้ะ
ที่แบบว่า
มันหลายอย่างไงทั้งเดินทั้งยิ้มทั้งมงกุฎมาแล้วทั้ง
เออ ดีใจด้วยข้างใน ดีใจด้วยภาพคุณพ่อคุณแม่ภาพภูมิใจอะไรมาหมดเลย
อืม ฮะ
แล้ววินาทีนั้นบางทีก็รวนไปเหมือนกัน
อืมนะครับ
และและคาดหวังไหมว่าเราเนี่ยจะมาได้ถึงตรงนี้
อืม
ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นค่ะ คือคิดแค่ว่าเรามีส่วนร่วมในเวทีนี้ก็คือเป็น
อืม
อืม
เกียรติกับตัวเองแล้ว ใช่ตอนเข้าสิบคนก็คือดีใจ
อืม
พอเข้าห้าคนก็คือดีใจหมด
อืม
อืม
พอมาถึงในจุดนี้มันเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายเหนือสิ่งที่เราคิดไปแบบ
อืม อ่าฮะ
มันเป็นอะไรที่ดีมากค่ะ
ครับ
อืมนะฮะก็ถือว่าใครที่เขาเรียกว่าได้ติดตามชมการถ่ายทอดนะครับเขาเรียกว่าน้องๆทั้งห้าท่านก่อนที่จะเข้ามาถึงห้าคนสุดท้ายได้นี่นะฮะก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมามากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการแต่ละท่านนี่ถือว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมากๆ
ครับผม อืม ใช่
ค่ะ
นะฮะแล้วก็คำถามนะครับในการตอบคำถามนี่ก็ไม่ใช่เอ่อกอไก่กอกานะฮะ
เออไม่ไก่กาละเล่ง่ายๆไม่ง่ายเลย
ยากเหมือนกันนะครับแล้วก็ช่วงเวลานั้นต้องแบบว่าพอไมค์มาปุ๊บก็ฟังคำถามเสร็จปุ๊บตอบเลยอย่าง
ต้องมีสติ
ใช่ค่ะ
เงี้ยนะครับต้องมีสติมากมีใครรู้แบบสั่นอะไรเงี้ย
ไม่เขาจะมีวินาทีที่เขาจะสามารถคิดได้พี่กับการพูดว่าขอบคุณสำหรับคำถาม
เหรอ
อ๋อ
ไม่มี
นะครับ
ไม่มี
จ้ะ
ไม่มีค่ะ
อันนี้เขา
ไม่มี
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 ใครพูดเลยสักคนนะ
ค่ะ
ไม่มี
จ๊ะจะบอกให้
จริงเหรอ
ใช่
ไม่มี
โอ๊ยหน้าแตกเลย
ถึงได้บอกไงว่าพอคำถามจบปุ๊บเนี่ยนะฮะตอบเลยนี่ถือว่าเป็นปฏิภาณไหวพริบที่เก่งมากนะสมัยนี้
จริงเหรอ อ๋อแหมผมก็นึกว่าจะตามแบบตามแผนจริง
ไม่มี
ไม่มี
เนาะโอเคโอเค
อันนั้นสมัยฉัน
ใช่ใช่
สมัยฉันประกวดที่ดานอนเงาะ
ไม่ฉัน
นี่ได้หลอดเงาะนะฮะ
อืมช่วงนั้นยังงงๆกับคำถามอยู่อะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยตายละอุ้ยมาเชียนะฮะยังไงต่อ
<laughs> มาถึงทางด้านนู้นบ้างดีกว่าพอช่วงเวลาที่เราเข้ามาการเก็บตัวเป็นยังไงบ้างฮะ
การเก็บตัวเริ่มแรกก็
ก็
อืม
ในกองประกวดนะคะก็จะมีการอบรมต่างๆเช่นมารยาทไทย
อืม อืม
การไหว
การแต่งหน้า แล้วก็
้
ทำผมด้วย
บุคลิกภาพแล้วก็การแสดงด้วยค่ะเพื่อเสริม
ใช่
อืม
บุคลิกภาพของเราและความสามารถของเราให้เพิ่มขึ้นเตรียมพร้อมกับการประกวด
ใช่เหมือนเตรียมความพร้อม
ใช่ค่ะ
มากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ
เตรียมความพร้อม
แล้วก็มีไปเก็บตัวที่หัวหินกันด้วยค่ะสามวันสอง
อืม อืมอืมอืม
เป็นยังไงบ้างที่หัวหิน
คืนก็ สนุกสนุกมาก
สนุก
ทำอะไร
ค่ะมี
สนุกสนานมาก
บ้างอะครับ
กิจกรรม
ค่ะ
มีตักบาตรริม
อ๋อมีกิจกรรม
ใช่
ชายหาด
ไง
อืม
กิจกรรมทุกวัน
ที่เขาไปเอ่อ ดอกไม้ให้เอ่อ
ใช่ขวัญใจ
ขวัญใจหัวหิน
ขวัญใจ
ขวัญใจ
หัวหิน
หัวหิน
ใช่
หัวหิน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็สนุก
อืมนะฮะ
วันนั้นใครได้รับรางวัลนะ
หมายเลขยี่สิบสอง
หมายเลขยี่สิบ
หมายเลขยี่สิบสอง
ค่ะ
สอง
หมายเลขยี่สิบสองได้รับ
ค่ะ
ครับ
ไปนะฮะ
ใช่
ก็เขาเรียกว่าฮะฮะ
คนนี้ได้ลอง
อ๋อนี่ได้ลอง
เอาได้รอง
ใช่ค่ะ ได้ลอง
อ๋อได้ลองหัวหินมา
อืม รองขวัญใจขวัญใจชาวหัวหิน
ขวัญใจ
นี่
เราหัวหิน
นี่นี่ก็ได้เหมือนกันนะ
ครับผม นะ
ธิดาหิน
<laughs> เป็นอย่างนั้นแหละคุณเป็นหินไปเลยนะฮะ
นะฮะก็ได้ได้มีความเป็นเพื่อนกันได้เก็บตัวกันได้อยู่
ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ร่วมกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเออเมื่อกี้คุณน้องเขาพูดไปแล้วเรื่องของการบุคลิกภาพเรื่องของการวางเนื้อวางตัวอะไรอย่างนี้นะ
อ่าฮะ
ปกติจริงๆเราคงไม่ใช่แบบนี้เนาะ เข้ามานี้เปลี่ยนมากนะ
แน่นอนแหละเนาะ
หมาย
ก็
ก็เปลี่ยน
ถึงว่าแบบเราได้แบบมีบุคลิกที่ดี
บุคลิกภาพที่ดี
บุคลิกภาพ
ขึ้นอะไร
ขึ้น
ที่ดี
ดีขึ้น
ใช่ใช่
ค่ะ
มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมพอเราได้เข้าเอ่อการอบรมจากเวทีนางสาวไทย
เปลี่ยนมากเลย
เปลี่ยนมาก
เปลี่ยนมาก
ค่ะ
เปลี่ยนมาก
ค่ะใช่ค่ะ
คือเราต้องวางตัวมากขึ้นนะคะ แบบอยู่ในที่สาธารณะเราก็ต้องนิ่งมากขึ้นนะคะ
อือฮึ
ใช่
ใช่ไหว้ก็
อืมๆ
เพราะคนจับตามองเราอยู่
สำคัญมากจะจะไหว้ได้สวยขึ้น
ใช่
อื
ใช่ค่ะ
และยิ่งเราเป็นตัวแทน
มๆ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเราต้อง
เหมือนเป็นต้นแบบให้กับเยาวชนด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้อง
อืม
วางตัวให้เป็น
วางตัวให้ดี
อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
สถานภาพเราก็เปลี่ยนไปใช่ค่ะ
อืมๆเพราะว่าแหมถ้าเกิดพวกเราลองไปเข้าสิเข้าคอร์สอบรมนางสาวไทยบุคลิกภาพจะได้ดีขึ้น
ครับ ฮะ นางสาวไทย
การไหว้จะได้สวยขึ้น
ผมไปเป็นเฮลดีกว่า
อ่า
<chuckles> นะฮะ
แล้วอยากจะรู้ว่า feedback จากว่าคนรอบข้างเราเอาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเท่าที่
อืม ครับ อืม
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เป็นไงบ้างครับ
คุยกันเป็นยังไงบ้าง
ดีใจมากค่ะท่านดีใจมากแล้วท่านก็เป็นกำลังใจตลอดทุกครั้งทุกครั้งตั้งแต่การประกวดก็เป็นกำลังใจอยู่แล้วพอถึงณจุดนี้ท่านก็ดีใจกับเราด้วยค่ะ
อือฮึ อืม
และอย่างเพื่อนๆคนรู้จักอย่างนี้ล่ะครับเขาได้พูดคุยกับเรายังไงบ้างไหม
อืม อืม
ก็ดีใจค่ะเพื่อนๆก็ตามภาษาวัยรุ่นใช่ไหมคะเขาก็
อ่า
เออ
แบบช่วยแชร์ช่วยกดก็แบบช่วย
อ๋อ
อืม
เชียร์ตลอดนะใช่ค่ะ
อ๋อ support ตลอดผ่านทางโซเชียลมีเดียอย่างนี้
ใช่ support ตลอดใช่ค่ะแบบเอ้ยนี่เพื่อนฉันนะเพื่อนฉันอะไรอย่างเงี้ย
อื
<chuckles>
ค่ะ
มนะฮะ
เออนะครับก็เขาเรียกว่าเป็นเป็นคือมันเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะฮะกับเวทีการประกวดนางสาวไทยซึ่งถือว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยมีเขาเรียกน้องๆที่มีความรู้ความสามารถในการเข้าประกวดเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะแล้วก็การคัดเลือกของคณะกรรมการเนี่ยอย่างที่ผมต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่า
อืม ครับผม ใช่ ครับ
คณะกรรมการถ้าเราดูรายชื่อในวันประกวดนี่โอ้โฮ
แต่ละคนนี่คือเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจริง
น่ากลัวมากอะจะบอกเลยนะฮะว่ากว่าจะได้แต่ละคะแนนนี่คงลำบาก
มีแบบเป็นสิบสิบคนอะไรเงี้
ๆบอก
ใช
ยากเข็ญ
ไหมล่ะมี
ยใช่
มากนะ
ใครบ้าง
่
คัดตัว
คร่าว
กรรมการเยอะ
ยี่สิบเก้าคน
โอ้โฮกรรมการเยอะ
มาก
ยี่สิบเก้า
มาก
เก้า
คน
เยอะมาก
ยี่สิบเก้าคนวันตัดสิน
ยี่สิบเก้าท่าน
ๆยี่สิบเก้าคน
ยี่สิบเก้าคน
ใช่ค่ะ
ใช่เยอะมาก
เออกดดันเข้าไปอีกนะ
โอ้โฮ อืมๆนะฮะหลังจากนี้ต่อไปพวกเราทั้งห้าคนหน้าที่ปฏิบัติภารกิจอย่างไรกันบ้างครับ
ก็เป็นทูต
ค่ะ
เป็นทูตวัฒนธรรม
หน้าที่หลัก
วัฒนธรรมค่ะ
และการท่องเที่ยวค่ะ
ทั้งในประเทศ
อืม
ใช่
แล้วก็ต่างประเทศค่ะ
ใช่อันนี้คือหน้าที่หลักที่เราจะต้อง
ค่ะ
เป็นตัวแทนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะมีการเรียนอบรม
อืม
พิธีกร
พิธีกร
แล้ว
ผู้ประกาศ
ค่ะแล้วก็ผู้ประกาศ
ก็
ข่าว
ข่าว
ค่ะ
และการแสดง
ค่ะ
อืม
เพื่อพอเป็นนักแสดงด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ของ
ใช่ใน
ของเอ็ม
เอ็ม
คอท Talent
เอ็มคอททาเลน
ใช่ค่ะ
อ๋อเอ็มคอต นะฮะก็ถือว่าครบเลย
ครับผม
นะฮะกับการที่ว่าเข้ามาในครั้งนี้แล้วนะฮะเมื่อตรงนี้เองเนี่ยเราได้ได้รับตำแหน่งแล้วทั้งห้าท่านอะนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ เอ อี ซี เป็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้
ค่ะ
ใช่จะปีหน้าแล้วนะ
อืมใกล้แล้วอืม
ค่ะ
ตอบรับกระแส
น่าจะยังคงอยู่ในตำแหน่งอยู่ไกลๆเฉี่ยวๆอยู่บ้างอะไรอย่างงี้
ใช่
ใช่ค่ะก็
มี plan ว่ายังไงบ้างครับ
ก็คือเราก็ยังเป็นตัวแทนนะคะในการเผยแพร่วัฒนธรรม
ประชาสัมพันธ์
อือฮึ
โดยเฉพาะปีหน้าเรื่องการท่องเที่ยวถือว่าอันนี้สำคัญมากๆเพราะว่า
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เหมือนเขาจะ นำวิถีไทยมามาโปรโมทให้กับชาวต่างชาติใน
อืม
ใช่ค่ะ
ในอาเซียนได้รับรู้มากขึ้นซึ่งกิ๊บคิดว่ามันเป็นจุดเด่นมากๆของประเทศไทยของเราอะค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
วิถีความเป็นไทย
อืมนะฮะก็
ใช่
เรื่องของความเป็นไทยไงนะฮะ
ครับพี่ครับพี่
ฮะ
ฮะผมกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะมันมีตั้งหลายประเทศในสิบประเทศประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างนี้เราจะสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับเขาได้ยังไงมีความหลากหลายทางภาษาอะไรแบบนี้
คิดว่า อืม อืม อืม
ใช่ค่ะ
เนี่ย
นี่ไง
ทำไงดี
ภาษาจีน
หลากหลายทางภาษา
ตอนนี้แน่ๆมีภาษาอังกฤษแน่ๆเลยเพราะว่าเรียนมาด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีภาษาจีน
เออ ครับ อืม
นะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องของวัฒนธรรมด้วยที่เรียนมา
อืม
ใช่
เนาะ
ครบเลยนะถือว่า
ครบจริง
ห้าคนห้าห้าคนห้าสไตล์
เป็น ห้า คน ห้าอย่าง ห้าสไตล์เลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะใช่
ใช่
ถ้าทำงานร่วมกัน เดี๋ยวเราจะต้องทำงานร่วมกันทั้งหมด
ใช่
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 ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไหมฮะ อืม นะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครติดตามน้องๆทั้งห้าท่านตั้งแต่จบเวทีการประกวดนะ
ครับผม
ยังไม่ได้หยุดเลย
นี่ไง
นะฮะ ยังคงเดินสายกันอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วก็เรียกว่าหลายคนก็ชื่นชมนะฮะ
เดินสาย ใช่
แล้วก็เขาเรียกว่าเอ่อชื่นชมในความสามารถของเยาวชนคนรุ่นใหม่นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณภาพของเวทีนางสาวไทยนะฮะ
ครับผม
พี่ๆนางสาวไทยที่เราได้เห็นกันเป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าเรียกได้ว่าวันนั้นก็มีหลากหลายรุ่นมาร่วมเวทีกัน
ครับ
ได้มีโอกาสได้คุยกับพี่ๆบ้างกันไหม ได้บ้างไหม
ก็มีบ้าง
ได้คุยบ้างแล้วค่ะใช่
จะมีได้คุยกับพี่บุ๋มเขาจะสอนแนะแนว
พอเจอรู้สึกขนลุก
ใครนะครับ
พี่บุ๋ม
พี่บุ๋ม
อุ้ยตายแล้ว
พี่บุ๋ม
จะมีสอน
คุณแม่ คุณแม่
แล้วก็พี่นุ้ยค่ะใช
อ๋อ
อืม อืมอืม
่
พี่บุ๋มได้ฝากอะไรไว้บ้างครับ
เออ
ก็จะมีสอนบุคลิกภาพสอนการ
สอนค่ะแนะนำพวกเรา
ใช่ค่ะแนะนำการใช้ชีวิต
แนะนำ
อืม
ใช่การมองโลกในในแง่ด้านในด้านต่างๆ
ใช่
ในการอยู่ร่วมกันทั้ง
อืมอืม
ยี่สิบสี่ คนเป็นยังไง
อืมอือฮึ
ครับผมเพราะอะไรดีพี่บุ๋มก็ว่าดีครับพี่
ใช่ครับ อะไรไม่ดีพี่บุ๋มก็ชัดเจนนะครับนะฮะ
พี่บุ๋มก็ออกมาฉะเรียบร้อยเลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะมานะ
ฮะ
<laughs> การพอ พอเราได้มาตรงนี้แล้วเนี่ยนะฮะ เอ่อ กระแสตอบรับชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ
อืม
การวางตัวของเราเราจะทำอย่างไรต่อไป เพราะว่าหลายคนก็ต้องบอกว่า เฮ้ย แหมพอมีตำแหน่งแล้วก็ต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้เกิดขึ้นมาตามมาอะไรเงี้ยอืม
แน่นอนว่าต้องถูกจับตามองแน่ๆ
ค่ะ
อืม
อืม
ก็ยังคงเป็นตัวของตัวเองอยู่ค่ะแต่ทีนี้ก็ต้อง
เป็นใช่ยังเหมือนเดิม
วางตัวให้ดีขึ้นเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนค่ะ
ครับ อืม
อืม
มันเหมือนปรับตัวนิดหน่อยแต่ที่สำคัญก็คือยังต้องเป็นตัวของเราเอง
นี่ไงนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืมนะฮะ
ไม่ทิ้งตัวตนของตัวเอง
ถูก
ใช่
เนาะ
ต้องถือว่าสำคัญที่สุดนะ
ค่ะ
ครับผม
ฮะในการอยู่ในวงการบันเทิงนะครับและแน่นอนเชื่อว่าน่าจะได้ติดตามนะฮะเอ่อ
อืม ครับ
น้องๆทั้งห้าท่านนะฮะ หลังจากที่หมดวาระในการดำรงตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี
ครับผม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะฮะ แต่ละท่านน่าจะมีความถนัดนะฮะแล้วก็ในเรื่องของแต่ละสาขากันไปนะครับ
อืม ถูกต้อง
ใครอยากจะทำอะไรในวงการบันเทิงบ้างในเมื่อมาถึงจุดนี้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเรียนหลายอย่างเลยทีเดียวใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
อืม
อยากทำงานเบื้องหลังค่ะ
อ๋อเหรอ
ฮะเฮ้ย
ใช่ค่ะ อยากทำงานเบื้องหลัง <laughs>
เออเออเออ
อะไรอ่ะ
คือชอบแบบตัดต่อวิดีโอหรือเป็นกราฟิกต่างๆ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยโอเคนะ
เออ
หายากนะเนี่ยอย่างนี้นะ
สวยๆแล้วไปอยู่เบื้องหลังได้ยังไงสวยๆต้องไปอยู่เบื้องหน้า
ตัดต่อแล้วสวยด้วยเออเลิศ ก็เบื้องหน้าอย่างนี้ก็พักก่อน
ไม่ก็เบอร์มาทำเบื้องหน้าแล้วก็ทำเบื้องหลังไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อ๋ออ๋อจริงๆเหรอชอบ
ใช่ค่ะชอบค่ะใช่ค่ะ
ชอบแบบนี้ เออเออ
เออดีเหมือนกัน
เป็นสิ่งที่เออ น่าสนใจวงการเรายินดีต้อนรับนะฮะ
ก็หาตัวจับได้ยากนะฮะแบบนี้
ครับผม ลองสองนะ
ค่ะก็
เออลองหนึ่ง
อยากเป็นพิธีกรผู้ประกาศข่าวค่ะ
อืมอืมอืมเออดูเหมาะเพราะว่าพูดคล่องมากกว่านั้นนะฮะ
อืมครับผม
ถ้าเราเราดูนะ
นะฮะ
อยากเป็นนักแสดงค่ะ
นักแสดงนะฮะ
นี่
หวานหวาน
ไม่น่าพลาด
นะ
ครับผม
นะครับ
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากเล่นละครค่ะ
นี่ครับผมเล่นละคร
อืมในละคร
นักแสดงเหมือนกัน
นักแสดงเหมือนกันนะฮะ
อืมพี่อะครับ
หน้าเหมือนคุณฮะ
พี่อะครับ
เป็นตาลุงแก่ๆ
เป็นคนธรรมดาให้มันดีก่อนแล้วกันนะพี่ล้อเล่นครับพี่สุดท้ายนะอยากจะให้ทั้งห้าสาวเนี่ยฝากอะไรนิดหนึ่งนะฮะสำหรับตำแหน่งนางงามครั้งนี้ครับ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณก่อนนะคะที่เป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเชียร์พวกเราค่ะ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราในกิจกรรมต่างๆด้วยนะคะ
ครับ
ใช่
ค่ะก็สามารถติดตามพวกเรานะคะ ความเคลื่อนไหวแล้วก็ กิจกรรมต่างๆที่เราไปปฏิบัติกันนะคะได้ที่เว็บไซต์ค่ะ
ทำกันใช่
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มคอท ดอท เน็ต สแลช มิสไทยแลนด์ ค่ะ
หรือว่าใน Facebook นะคะ ดับเบิลยู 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 ค่ะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มิสไทยแลนด์ เอ็ม คอท เก้า ค่ะ
อืมครับ
ใช่
นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นคำตอบนะฮะที่ดีที่สุดนะฮะแล้วก็ถือว่า ห้า คนนี้ นี่คือความงามแห่งศักดิ์ศรีสตรีไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับกับเวทีนางสาวไทย เวทีที่มีคุณภาพกว่า แปดสิบ ปีนะฮะที่ค้นหาและก็เฟ้นหาบุคคลคุณภาพ
ครับ
สตรีที่มีคุณภาพอยู่ในวงการบันเทิง และอยู่ในสังคมต่อไป วันนี้ขอบคุณนางสาวไทยและรองทั้ง สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยครับขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะฮะที่ติดตามชมรายการด้วยนะครับ
สามารถติดตามรายการได้นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงตรงนะครับใช่แล้วครับผม
อืมนะฮะ เออนะครับ
นั่นก็คือบรรยากาศที่เราได้พูดคุย
อืม
กับนางสาวไทยทั้งห้าท่านนะแต่ละคนเนี่ยก็มีความสวยเขาเรียกว่านะสมศักดิ์ศรีสตรีไทยใช่ไหมเอ
อือหือ ใช่ใช่นะฮะสมศักดิ์ศรีสตรีไทยนะฮะกับเวทีเกียรติยศนางสาวไทยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งห้าคนด้วยนะฮะถือว่าเป็นมงกุฎแห่งคุณภาพนะฮะแล้วก็เป็นมงกุฎเกียรติยศด้วยนะครับ
อ ครับ ใช่แล้วครับ อืม ถูกต้องแล้วครับ
อ่ะฉ่ำชื่นฉ่ำหัวใจกันไป
ถูกต้อง
นะฮะน่ารักทุกคนนะครับคุณผู้ชมครับติดตามผลงานของน้องๆต่อไปแล้วกันนะครับนี่เป็นเรื่องราวในรายการ
ครับผม
APOP ของเราในสุดสัปดาห์แบบนี้แหละนะฮะก็วันศุกร์แล้วนะฮะแล้วก็เรียกว่าหลายๆท่านก็มีการเออเริ่มวางแผน
ครับ จะไปเที่ยวจะไปพักผ่อน
นะฮะใช่แล้วน้องวีนะฮะสูดสัมผัสกับอากาศหนาวๆนะฮะ
นะฮะ บางคนก็จะไปเชียงใหม่บางคนไปไกลถึงญี่ปุ่น
ใช่ครับถูกต้องนะฮะก็หลากหลายกันไปนะแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมดูรายการของเราด้วยอยู่ที่ไหนคุณผู้ชมก็สามารถที่จะดูได้นะครับ
นะฮะเออ ครับ ไม่พักใช่ไหมเราต้องพักไหมหมายถึงว่าวันปีใหม่เราได้หยุดไหม
ทำเรื่อยๆครับ
เหรอครับ
นะฮะเอาล่ะวันนี้นะฮะหมดเวลาแล้วขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการด้วยนะครับ
วันนี้ขอบพระคุณเสื้อผ้าพิธีกรจาก Love Moschino ด้วยครับ
นะกลับมาติดตามรายการได้ใหม่นะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะเที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงทาง ที วี เอช ดี ช่องหมายเลขสามสิบสี่นะครับแล้วก็ติดตามได้นะฮะในช่วงค่ำเสาร์อาทิตย์นี้นะฮะสองทุ่มสิบห้าเป็นต้นไปนะฮะเจอกันใหม่กับผมก๊อปปี้และน้องวีในวันจันทร์หน้านะฮะพร้อมกับเรื่องราวดีๆในวงการบันเทิงวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ